วันนี้มาพบกับเมนูกะเพรากุ้งพริกแห้งครับผมกุ้งแน่นๆน่ากินมากครับผม ฟินแล้วครับมื้อนี้มาครับมากินข้าวกัน เก็บเลยนะ เช้าเช้าสักเมนูแล้วครับผมวันนี้ โครกกระเทียมพริกแห้ง ใส่เกลือไปนิดนึงครับผม ครับเช้านี้กับเมนูผัดกะเพรา ใช้เป็นพริกแห้งนะครับผม อ่ะ กุ้งครับผม กะเพรากุ้งแน่นๆเลยครับผม ตามรางคลอกไปนิดนึงครับผม ตามด้วยกะเพรา จะเป็นกะเพราแดงนะครับผม เราไว้เข้ากันเลย น่ากินมากเลยครับผม มาปรุงรสครับผม ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวเอาซีอิ๊วดำ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึง มาครับมาครับมากินข้าวกันฟินเลย ไข่ดาวสองฟองครับผม ไข่ดาวร้อนๆ เดือดหลักๆเลยครับผม